สถานที่ท่องเที่ยวนะครับสำคัญต่างๆนะครับ เชียงใหม่วันนี้นะครับ โอเคจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมใน สถานที่อื่นๆก่อนกันต่อนะครับ ครับณตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ห้องโถงนะครับชั้นแรกนะครับ ของหอศิลป์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับก็จะเล่าถึงนะครับประวัติความเป็นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ ก็จากที่รวบรวมนะครับในวิดีโอที่เราได้รับชมเมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบภาพนะการนำเสนอนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ครับและนี่ก็คือทฤษฎีการสร้างเมืองรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ เชียงใหม่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนานะครับ เป็นเมืองที่นะครับมีกำแพงเมืองเนี่ย และคูเมืองเนี่ยแบบล้อมรอบนะครับล้อมรอบนะครับผม แตกต่างจากเมืองอื่นนะครับในสมัยเดียวกันนะครับ คือมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเกือบจัตุรัสก็ว่าได้นะครับ วางตัวนะครับในทิศเหนือใต้ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะแบบพอดีกันนะครับ ก็คือ balance นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับ หาแนวกำแพงเมืองเชียงใหม่ตามทฤษฎีของรองศาสตราจารย์นะครับสมัย ยอดอินนะเป็นทฤษฎีที่ได้รับ การยอมรับนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ถือว่านะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับตามทฤษฎีดังกล่าวนะครับ แสดงให้เห็นว่านะครับการสร้างสถาปัตยกรรมนะครับของ ฝั่งตะวันออก เช่นนครวัดนะครับ จะใช้แสงแดดนะครับ ช่วยในการสร้างเมืองนั่นเองนะครับ และก็จะใช้นะครับ เงานะครับช่วยตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ว่ามีความ balance หรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับทำให้มีความแม่นยำค่อนข้างสูงมากนะครับ โดยนะครับจะสะท้อนนะครับถึง ภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ pan นะครับ มาดูเมืองจำลองนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอาศัยอะไรครับแสง ดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ในการสร้างนะครับแปลนเมืองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยก็นะครับก็จะแบ่งนะครับ เมืองนะครับ เวียงนะครับก็คือ เมืองหัวเมืองชั้นในหรือเปรียบเหมือน อะไรครับพระราชวังอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ใจกลางนะครับของเมืองนั่นเองนะครับ เรียกว่าเวียงนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแปลนของเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะมีกำแพง เมืองเนี้ยลายล้อมรอบอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรเวียงห้วยแก้วเวียงสวนดอกอะไรเงี้ยครับ เวียงเจ็ดลินนะครับ ครับ แม่น้ำปิงนะครับก็จะอยู่ด้านล่างขวาของมุมกล้องนะครับ ดอยสุเทพก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ดูจากแปลนนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับเหนือใต้ออกตกนะครับก็จะเป็น อะไรครับจรดกันพอดีนะครับ ครับถัดมานะครับก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นแบบว่าแท่นศิลาจารึกนะครับศิลาจารึกของวัดเชียงมั่นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จุลศักราชนะครับ943นะครับ หรือว่าพ.ศ. 2124นั่นเองนะครับ วัดเชียงมั่นนะครับจะเป็นวัดแห่งแรกนะครับอันนี้ก็ด้านหลังนี่ก็คือวัดศิลาจารึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ แท่นศิลาจารึกนะครับ นะครับก็สลักด้วยหินนะครับ อันนี้ก็จะมีลายอักษรนะครับของล้านนานะครับ ก็จะอะไรครับสลักไว้บนแท่นหินนะครับ ศิลาจารึกวัดเชียงมั่นนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ เป็นวัตถุนะครับทำจากนะครับหินทรายสีแดงนะครับ ลักษณะของวัตถุนะครับก็จะเป็นรูปเสมานะครับ ขนาดกว้างนะครับ59เซนติเมตรสูง155เซนติเมตรนะครับหนา21เซนนะครับ ความสำคัญนะครับก็จะเป็นหลักฐานยืนยันว่านะครับสถาปนาเมืองเชียงใหม่นะครับว่าตรงกับวันพฤหัสบดีที่19นะครับเมษายนนะครับ พุทธศักราชนะครับ 2439 นะครับ หรือนะครับขึ้น 8 ค่ำเดือน วิสาขปีวอกนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่มีดวงเมืองเนี่ย ชาตเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเล่าถึงนะครับ อันนี้แจ่งกู่เฮืองนะครับ ครับและนี่ก็คือนะครับ แจ่งกระตั้มนะครับ แจ่งก็คือมุมนะครับของคูเมืองนะครับ ก็จะก่อด้วยหินนะครับ แจ่งก็จะมีอยู่เป็นหัวมุมนะครับของ กำแพงนะครับ กำแพงเมืองนะครับ ก็จะแจ่งนี่ก็จะมีอยู่4แจ่งนะครับ ลำดับถัดมานะครับ อันนี้ก็คือแจ่งสีภูมินั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนได้มาสัมผัสนะครับ เมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ จะเห็นกำแพงเมืองนะครับ อันนี้ก็แจ่งนั่นแจ่งนี่นะครับ แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือแจ่งสีภูมินะครับ แล้วนะครับ แจ่งที่4นะครับ แจ่งหัวลินนะครับ ครับและนี่ก็คือ100 ปีล่วงแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเมืองเชียงใหม่นะครับ เกิดขึ้นเมื่อนะครับมีการผนวกล้านนานะครับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยามนั่นเองนะครับ อันเป็นผลที่เกิดจากนะครับการแผ่อำนาจ นะครับของเจ้าอาณานิคมตะวันตกนั่นเองนะครับ ส่งผลให้เกิดนะครับกฎหมายแล้วก็รูปแบบการปกครองนะครับ ใหม่ๆเนี่ยขึ้นมานะครับ ในช่วงนะครับ กลางและปลายคริสตศตวรรษที่ 18 นั่นเองนะครับ ก็จะมีการค้าแล้วก็การค้านะครับเนาะนะครับ ระหว่างล้านนานะครับ กับแดนไกลนะครับ ได้เริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ โดยสนธิสัญญาบอริงนั่นเองนะครับ ระหว่าง รัฐบาลสหราชอาณาจักรนะครับ และสยามนะครับ มีผล ต่อล้านนานะครับ ซึ่งนะครับ มีป่าไม้หนาแน่น แล้วก็มีบริษัทของอังกฤษนะครับ ได้รับการสัมปทานป่าไม้นะครับ ขึ้นมานั่นเองนะครับ และที่เห็นอยู่นี่นะครับก็จะใช้นะครับ รถไฟนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือถ้ำขุนตาลนะครับเนาะนะครับ 2461 นะครับ รถไฟนะครับ ก็มีการแบบว่าเจาะถ้ำนะครับ เมื่อมีการคมนาคมนะครับเกิดขึ้นนะครับ ก็จะ ใช้รถไฟนะครับในการแบบลำเลียง ขนสินค้านั่นเองนะครับ นี่ก็คือถ้ำขุนตาลนะครับ
เมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
นะครับนี่ก็จะเป็นวิดีทัศน์นะครับ
เมืองเชียงใหม่ ได้ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยแห่งความเปลี่ยนแปลง
100 ปีล่วงแล้วนะครับ
ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ด้วยเชียงใหม่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ ราวพุทธศักราช 2407 บริษัทต่างชาติได้เข้ามาดำเนินกิจการป่าไม้ที่เชียงใหม่ แต่เมื่อกิจการป่าไม้ขยายตัวมากขึ้น
2407 นะครับ เกี่ยวกับกิจการป่าไม้นะ
จึงเริ่มมีข้อพิพาทระหว่างเจ้าเมืองและบริษัทต่างๆทำให้รัฐบาลสยามต้องจัดตั้งกรมป่าไม้
เพราะว่าไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบบ พันไม้ต่างๆนะครับ
และสำนักงานป่าไม้เขตขึ้นที่เชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช 2439 ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เมืองเชียงใหม่ยังเต็มไปด้วยกลุ่มคนชาติอื่นๆ ที่มุ่งหมายเดินทางเข้ามาติดต่อค้าขายและเผยแผ่ศาสนา ริมสองฝั่งแม่น้ำปิงบริเวณวัดเกตการามถนนท่าแคและพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง กลายเป็นที่ตั้งชุมชนและย่านการค้าของพ่อค้าชาวจีน ชาวจีนฮ่อ ชาวพม่า ไทยใหญ่ และชาวมุสลิม พุทธศักราช 2410 ครอบครัวมิชชันนารีชาวอเมริกัน คือศาสนาจารย์ดาเนียล แมคกิวารี เดินทางมาถึงเชียงใหม่เพื่อเผยแผ่คริสตศาสนา และในปีพุทธศักราช 2411 ได้ก่อตั้งคริสตจักรที่ 1 เชียงใหม่ เป็นคริสตจักรแห่งแรกบนพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิง จากนั้นจึงสร้างโบสถ์แห่งแรกของคริสตจักรขึ้น ในปีพุทธศักราช 2430 ซึ่งนับเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกแห่งแรกในเชียงใหม่ ด้านการสาธารณสุข พุทธศักราช 2415 นายแพทย์ชาลส์ วลูแมนได้จัดตั้งศาลาโอสถบริเวณข้างคุ้มเจ้าแก้วนวรัตน์ต่อมาจึงขยายเป็นโรงพยาบาลอเมริกันมิชชั่น
นะครับ
ที่ซึ่งนายแพทย์เจมส์แมคเคใช้เป็นห้องทดลองผลิตวัคซีนป้องกันไข้ทรพิษได้สำเร็จ และในปีพุทธศักราช 2467 ได้ทำการย้ายที่ตั้งไปทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิง และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลแมคคอมิก
นะครับ ตามที่ทุกท่านได้ยินกันนะครับ
ด้านการศึกษา ในปีพุทธศักราช 2416 มีการจัดตั้งโรงเรียนสตรีอเมริกันสำหรับเด็กผู้หญิงในจังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนพระราชายา คือโรงเรียนดาราวิทยาลัยในปัจจุบัน
โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับ
สำหรับโรงเรียนชาย ศาสนาจารย์เดวิดจีคอลลิน ได้ก่อตั้งโรงเรียนชายวังสิงห์คำในปีพุทธศักราช 2430 ต่อมา
วินรอยัลนั่นเองนะครับ
ได้รับพระราชทานนามจากเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมารว่าโรงเรียนพรินซ์ รอยัลวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ที่จัดตั้งขึ้นในสมัยปฏิรูปการปกครองระบบมณฑลเทศาภิบาลเมื่อพุทธศักราช 2442 ตามพระบรมราโชบาทของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาล